เมื่อคิลเลอร์สายปล่อยแห้งบังเอิญเจอกับเซอร์สายปลูกโทเทม จะเป็นยังไง
โอ้
หนึ่งสอง
ยหนาวหนาวไอเฮด
เออ
ไอเฮดดิ
ระวัง
ไม่รู้เลยโทเทมอยู่ไหน อุ้ยยังมาทันเราภาษาศาสตร์มาทัน
เผื่อจะเป็น เผื่อจะเป็นไมเคิลระวังไว้
เหมือนพี่จะเจอตัวข้างหน้า
เอออยู่บนนั่นแหละก็ที่บอกอะสวัสดีลูบี้
ใช่นะเพื่อน
มันกำลังวิ่งไปข้างบน
เพื่อนเสียหน้ากาก
ลูกคนแถวนี้ซึ่งมีโทเทมมีนะอ่ะ
อุ้ยตัวล็อกหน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 
ลืมไปว่า
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น มีไหม
อ๋อมีตรงนู้นด้วยเหรอเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันเดินมาได้
ลองเช็คดู ได้
ไม่มี เศร้าละ
ฮันเตอร์ปิงด้วย
เออ
โอ้มืดจังเอ้ยนี่ห้องวี
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
เออ จูจูนะ
ช่วยไม่ได้หรอกนะ
จูจู โทเครื่องก็ไม่เจอโทเทมก็ไม่เจอ
มันไม่ยกนะมันเคาะระฆังอยู่
โอ้ เฮียแล้ว
อ๋ออยู่นี่เอง
เล่นเล่นสายปล่อยแห้งนะคนนี้ คนนี้สายปล่อยแห้งรีวิหาพี่นนท์เลย
เดี๋ยวนี้เจอโทเทมอยู่ตรงพี่นนท์พอดี
อืมอืม คนนี้สายปล่อยแห้ง
เพื่อนพามา
แล้วเพื่อนเอาของมาให้กูใจดีใจเหลือเกิน
<laughs>
เพื่อนเครียดนะ
ริวจะตายก่อนที่ริวจะ ได้ปลูกโทเทม
เฮ้ยแล้วก็มันฮิวพี่ขึ้นแล้วมันก็ปล่อยพี่โดนตี
ออกมาจากตรงนั้นกันเถอะชูจะได้เข้าไปฮิว
เออ
โอ้โหล่วงสองตรงนั้นเหรอ
กูเดินไม่ฮันตีเลยได้ไหมไม่ชอบฮันเตอร์สายนี้อ่ะ อืม อืมกูว่าแล้วเพื่อนแม่งดีซีเฮีย
อ๋อพับไม้ไม่ได้เพื่อนเพื่อนมันยืนอยู่กลางไม้เลยอ่ะ
เพื่อนเครียด
สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคน <laughs> เรามาตายอยู่ตรงนี้ด้วยกันเถอะ
เหนื่อย กูตายเลยได้ไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งมาดึงใครสักคนก่อน
ทุกคนล้มอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทุกคนล้มไหนเพราะพี่บอกแล้วไงว่าคนนี้เขาเล่นสายปล่อยแห้ง
ตรงกลาง
พอ พี่ไม่รู้ตำแหน่ง
คือโทเทมมันไม่ทันได้ปลูกเลยอะนอนกันเป็นผักอยู่ตรงเนี้ยขวาขวาพี่เติ้ล ตรงมาตรงมาถูกถูกห้องนั้นแหละห้องข้างหน้า นอนกันอยู่สามคน
นี่เหรอ
ใช่ สามคนนะขอขอขอจะปลูกโทเทม
สวัสดีบอก
ขอบคุณค่ะ โอ้ชิบหายแล้ว
มา
มาเลย
โอ้โหชิบหาย
อืม
โอ้เหมือนเดิมเป๊ะแต่ไม่เป็นไร
งานดี อ่า
เอ้ยดิ แต่เดี๋ยวมันจะกลับมาแน่
น่าจะล่าพี่อยู่
ไปดีกว่า
เขาอยู่ใกล้เพื่อน
มันกลับมา
อืม
โอ้ริวตายต่อชัวร์ <laughs>
ได้เลยพี่นนท์สวัสดี เออ เออ
พี่โอ้ยขวาขวาขวาตรงมาตรงมาซ้ายขวาซ้าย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 อ่าตรงมาตรงมาตรงมาถูกแล้วถูกห้องแล้วเอิมพี่พี่เรียนอยู่ข้างห้องเลยอ่ะ
พี่ โอ้ย พี่อยู่ข้างเขาเนี่ย
อ๋อใช่ เออ พี่พี่แตกแน่กู ทุกคน
เออ
อ่ะชิบหายละ ทุกคน
ละ
พี่ว่าอยู่แถวนี้นะอย่าตรงมาแล้วเลี้ยวซ้ายเด็ดขาด
โอเค
พี่ลองคานเข้าโทเทมไปลุกเองไป
ตามไป
อืม
อืม
ดูจะให้ทุกคนค่ะ
เพื่อนแม่งอยู่บนหัวหมดเลยมันขึ้นไปทำหอยเอาวะ
เอ้าทางไหนนี่ เจอใคร
เออ เพื่อนเพื่อน
กูล่วงแน่
โอเคตรงนี้ แต่เขาไม่รู้ว่าเรามีโทเทมนะ อ๋อแต่เราจะแห้งตายกันหมดดูทรงละ
ๆใช่ไม่ได้ก่อนแรก
ดูไม่ขึ้นหมายความว่าไงอ๋อ พี่อยู่ตรงโทเทมเลย ฮิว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 พี่ฮิว
อ๋อโอเค
เราเราไม่ปั่นเราฮิวฮิวเดี๋ยวนี้เลย ต้อง reset พอเขาอยู่ข้างหลัง เอาแค่แต่คนหนึ่งพอ อืม เขาน่าจะพังโทเทมดิว หรือเปล่า ใช่เขาพังโทเทมแล้วเขาก็อยู่ตรง เขาเหยียบเหยียบเครื่องแล้วมันก็โดนกับระเบิดพี่สุดยอด
<laughs>
ต้องเจออีพวกเด็กเปรตที่เหี้ยเอา perk เหี้ยอะไรมาเนี่ยสัตว์โคตรโกรธเลย
เจอกูอีกรอบด้วยเหมือนกันมาสิไป
เดี๋ยวเปิดทุกโทเทม
ขอบคุณนะ รู้ได้ไงว่าเราโทเทมมาใช้สคุ้มเชียว
ไอ้เหี้ย hunter อย่างปิงเลยยูเอ็นมึงมาจากดาวอังคารไอ้เหี้ยนี่มาจากดาวอังคารค่ะพี่จะไปล้มชั้นสองโทเทมโทเทมริวน่าจะถึงอยู่แล้วเขา
<laughs>
มันเจอ
ไม่ตามพี่
มันเจอพี่
งงพี่ไปล้มชั้นสองไปเพื่อนหนูก็ได้นะเดี๋ยวหนูล้มไปเพื่อน
มันไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะกูเชื่อ
แห้งตายก่อนได้
ปิงโอเคโอเคเชื่อแล้วเต้นไม่เชื่อแล้วว่ามันปิง
พี่นนท์หนูแบบพับไม้จนเสร็จแล้วอะแล้วแบบมันตีทะลุหนูไปเลยอะแบบหนูงงมากอะ
เมื่อกี้มันอยู่มันอยู่ตรงบันไดทางขึ้นแล้วอยู่ๆมันโผล่มาอยู่ตรงหน้าพี่แล้วพี่กำลังจะโดดลงมาข้างล่างโทเทมไปไหนแล้ววะ
อยู่
ไม่ยังอยู่ยังอยู่
ตรงไหนวะอ๋อฝั่งนู้น
หนูอยู่กับเขานะอ้าวเขาอุ้มพี่เหรออ๋อไม่พี่ลุกอะไรวะเนี่ย
อ้าว เอ๊ะมันเห็นออร่าเขาข้างหน้าดิว
เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มันเจอมันเจอพี่อีกแล้ว
พี่นนท์กำลังจะแห้งตายแล้วเอาจริงพี่นนท์ถ้าล้มล้มได้โทเทมนะจะได้ไปฮิวได้ง่ายอืม
พี่พี่นนท์ไม่ใช่วิ่งเข้ามาในที่ที่มันมีโทเทมอยู่สิ <laughs> เขาก็เห็นตำแหน่งโทเทมสิ
พี่ตายพี่พี่ก็ตายพี่ก็
ชิบหายแล้ว เขากระทืบแน่เลย พี่นนท์ล่วงในโทเทมริวเลย
ตายห่าเหยียบปะรอเฮียอะไรอ่ะเอออ่ะพี่นนท์ตายแล้วพี่นนท์แห้งตายล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะอืมแห้งตายแล้ว
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่มันมันเล่นง่ายเหรอไม่ปล่อยแห้งตายไม่ได้ใช้ perk เลยได้เอามา
<laughs>
เซ็งใช่ไหมแล้วมันเอาแบบนี้มาด้วยไอ้เหี้ย
เครื่องมันอยู่ไหนหมดวะ
พี่ก็หาไม่เจอส่วนใหญ่ที่พี่เจอเครื่องคือเครื่องมุมแบบอ่ะอ๋อ
เอ้าเหมือนได้ยินเสียงเครื่องแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เสร็จเออเขาเหมือนจะวิ่งตามพี่พี่ไม่แน่ใจ
<laughs> มาสิมึงจะตีกูให้แห้งตายแล้วกูไม่โดนเทมสู้กลับมาก
เขาหายไปแล้ว เขาหายไปจากพี่เขาไปเหยียบโทเทมลิวี่แล้ว
<laughs> กูไม่ยอม
เฮียปลูกเก่งมากเลยคนนี้ คนที่เขาปลูกเก่งมากเลย
กูไม่ยอม เพื่อนจะแห้งตายแล้วเราไม่เห็นตำแหน่งเพื่อน
แต่พี่จะปล่อยมันแห้งตายเพราะว่าเขาจะมาล่าพี่
อืม ทำไงอ่ะเล่นเกมไง <laughs> ฮือฮือ และจะคิดว่าสายปล่อยแห้งด้วย
เป็นทอชิบหายอีเวนอ๋อ มาเหยียบเครื่องพี่อีกแล้วลิวี่ น่าสงสารเขาจังเลยนะครับ โดนโดนกระแทกหน้าไปสองรอบแล้ว บอดแห้งตายคุณมีความสุข
อาตามคานเท่าโทเทมไม่ได้ เอ้าได้เฉย
ฮะ
เอ้า
ถามจริง
แบบเสี้ยววินาทีสุดท้ายอย่างงี้หรอ โทษ
เอา
เป็น killer ก็ต้องมีท้อบ้างนะ
เอาคุณไปกินเรื่องคุณแบบอะไรวะเนี่ย
เครื่องอยู่ไหนหมด
มันจะกลับมาเครื่องเดิม พี่เจอแต่เครื่องมุมแบบ โอ้พี่เจอโทเทมด้วย โอ้แล้วเพื่อนมันล้มตรงหน้าพี่แล้วแบบพี่แหกปากพอดีเลยตายห่าแล้ว น่าจะวิ่งตามกูแล้วแหละดูทรง
ไม่นะ ยังหาเครื่องไม่เจอ
แต่ว่าตอนเร็ววิ่งพี่ก็หาไปเจอ
เศร้าอ่ะ
กลับมาเครื่องแรกพี่ พี่อยู่วิ่งเล่นแล้ว วิ่งมาหาเราเทมเร็วด้วยโอ้ เฮ้ยเร็ววิ่งไปดิโอ้เขาอยู่พี่ ไอ้เฮียนี่มันมาจากดาวอังคาร เออ พี่ต้องล้มตรงไหนดี
อืมนั่นน่ะสิ
มันถึงจะไม่น่าเกลียด
โทเทมนิวก็หาไม่เจอ
อย่านะ แต่พี่วิ่งใกล้โทเทมเร็วมากพี่ sorry
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอจุดอีกอันละ
แต่แต่พี่อยู่ในโทเทม เออ
อืมนิวเจอโทเทมอันใหม่แล้ว
เออ เออพี่ใช้ไม้หมดแบบแล้วเลยเว้ย
นิวิยะตำแหน่งโทเทมโบะ
ไม้ทุกไม้หมดแล้ว โอเคโอเคโอเค
มันต้องหาไม่เจอ
เขายังไล่พี่อยู่
โอเค
แต่พี่ก็ลากเขาต้องเรียกพี่นะ
<laughs>
พี่จะเอะไม่เป็นไรพี่อยู่โทเทมเลย
เรียวจะไม่ตายจนกว่าพี่จะลุกได้เร็วไปแล้วดอนดอน
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบโทเทมนะ
ไปไอ้หนูไปวิ่งวิ่งหมับโดนหนึ่งที
ทีนี้มันมาแต่ดาวอังคารหรือพี่
หมับไม่โดนเว้ยอ้าวหรือเปล่า
ไปนั่นเลยเว้ย
<laughs>
พี่พี่จะอยู่เพื่อหรือพี่เผื่อเขากลับมาไล่พี่
ลิวี่แตกแน่เลือดลิวี่เหลือแค่นี้
ยืนเรือหรือเท่าหอยหมา
เมื่อไหร่จะเปิดประตูได้โอ้ยเมื่อไหร่ก่อนมันจะมาเล่นใส่ไหนเนี่ย
โหแล้วกูอยู่ไม้แบบไม้ไม้อย่างเงี้ยแล้วกูเหลือคนสุดท้ายแล้วเหรอกูเหนื่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่ขอโทษนะ
แป๊บหนึ่งนะอีกนิดเดียวเร็วอย่าเพิ่งแห้งเร็วอย่าเพิ่งแห้งเร็วอย่าเพิ่งแห้งเออ <laughs> เกือบขึ้นแล้วนะเมื่อกี้อยู่เข้าเขตโทเทมแล้วนะโอ้ลุม
พี่มันดวงโคตรดีเลยไอ้เหี้ยลงหลุมสองตามเนี่ย
รอดหนึ่ง รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดรอดเกมนี้ killer แพ้หน่อยแน่คิดจะมาเล่นแห้งตายทุกคนงั้นเหรอแกพลาดแล้ว
โอ้ เด็กเปรต
พลาดแล้วกูปลุกเขาเทมเก่งขนาดนี้
เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยจริงเมื่อกี้ก็แบบเกือบฮิวได้แล้วเกือบจะขึ้นแล้วขึ้นมาเกือบครึ่งหลอดแล้วแอะไหลตาย
เลือดเหลือจะต่อยหนึ่ง
ไม่แต่เราถือว่าเราชนะไงอืม
อืมเรารอดหนึ่งแล้วก็ชนะหมด
ใช่ <laughs>